ว้าว
ไงนะ fidget spinner กันเหรอ
Fidget spinner อย่างนั้นเหรอ เธอ spoil ตัวเอง ทำไมเนี่ย
A wheel game! I want to win prizes!
อ้าล่วง
ฮ่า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 
แล้วผมไปผมไปเร็วมาก
ดึงดึงดึง
เปิดน้ำอ่ะฮะเปิดแล้วเหรอ
ดึง ปิดสิ ยังไงปิดแล้ว
ปิดน้ำทำไมเราต้องปิดน้ำด้วย
ก็ลูกบอลมันจะฆ่าเรา
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่คืออะไร
ไอเสียงใครเห่า
เขาเห่า เฮ้ย เธอเขาติดอยู่ในนี้ช่วยด้วย พี่ได้
ไม่จริง
พี่ได้ช่วยด้วยเขาติดเขาติดอยู่ในทางน้ำ
ไม่จริง แล้วเขาจะช่วยยังไงฮะ
อ่ะ
ฮะก็ไม่เท่าไหร่นี่อ้า
<laughs> แล้วไงต่อ อ๋อว้าว ว้าว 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 ว้าว
What a cute piggy bank!
แล้วเราจะต้อง
คงปิยาน
ไปตรงไหนต่อ
เราต้องไปหา
แล้วทำไมเธอแซงเขาแล้ว
คาไลโดสโคโปเราไปหาคาไลโดสโคปี้ไงล่ะตัดเลย
Let's go ไปเลย fidget ของเรา
อะบูนบูน
Woohoo! Wow! This is cool!
I told you they'd come in handy.
I love them!
Spin, spin away, May.
เฮ้ย แย่งเขาทำไมเขามาแล้ว เธออ่ะ เธอไปอีกอันหนึ่งสีเขาได้แล้วนี่ไง เธอสีฟ้าอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยเสร็จแล้ว
เลย เลย
อะดึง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 อะดึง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 
เร็วไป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 เร็ว
อ้าว
ไปแล้ว จะรอดบ่
ใครจะถึงเร็วกว่ากัน
All right, an obstacle course.
Glad you like it.
อะ
A lot of it was made by Rose.
She doesn't make it easy.
ไปแล้ว
โอ้โหโอ้โห้
ไปแล ว
โอ้โหช่วยด้วยเออโอ๊ยได้อยู่
ไปแล้วไปแล้วจ้า
ไปแล้วจ้า
ไปแล้วจ้า ไปแล้ว โอ้ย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 
ดึงดึงเหนียว
เลย
ผมมาแล้วผามุม
ไปเลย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้
โอ้โหช่วยด้วยว้า
ไปแล้ว ได้แล้ว โอ้ ในที่สุดกว่าจะถึง เหนื่อย สู้เขานะ เขาเป็นรออยู่ที่ข้างหน้าแล้ว
แล้วผมมาเข้าร
สู้เขา
ู แล้วผมเข้ารูอีกรอบโอ้โหแม่นยำว้าว
<laughs>
โอ้ยพัดลมหมดอ่าได้อยู่ครับไปแล้วถึงถึงถึงไม่ใช่ละเฮ้ยเหนื่อย
จริง <laughs>
ไปแล้วจ้า
เล
ให้หมุนเร็วจังอะ
ย เขาเก่งยังไงล่ะ
Life is like a kaleidoscope.
ไม่ได้ดูหนังสือ
Kaleidoscope มันมาอีกแล้วอะแล้วเราจะต้องตีกับมันไหม
Working! You like each other more now.
ใช่
เราชอบกันมากขึ้นเหรอ
There are more things to learn and new challenges to overcome.
ใช่เหรอ เราทะเลาะกันเยอะมากเลยนะ
Let's keep on going.
เราไม่เคยทะเลาะกัน
We got a relationship.
ใช่ เราไม่เคยทะเลาะกัน
แต่เราเวียนหัว
โอ้ไม่นะ ไม่ได้ช่วยด้วย เขาจะต้องทำยังไงกับไอ้พวกนี้เขา
Calm down.
เขา เขาเตรียมอ้วกอีกแล้ว
เราก็ต้องผ่านให้เร็วที่สุดไงล่ะ Let's go
Freaking crazy in here.
อ้าล่วง
It's just an illusion.
เราก็แค่ต้องอย่าโฟกัส
Illusion? I'm about to throw up in here.
อ้าว
For real.
อ้าว เขาจะอ้วกจริงๆนะเนี่ย
Don't let your
ยังไม่ทันเริ่มเลย
โอ้ my god
pain fool you.
อ๋อ
อ่ะเราก็แค่ต้องอย่าโฟกัส
Does everything have to be a roller coaster?
ก็ไม่โฟกัสแล้ว ถึงหรือยัง
เราต้องมองทุกอย่างแบบ big picture
โอ้โหยังไม่ถึงอีกเหรอ
เราต้องเห็นเราต้องทำให้ทุกอย่างแบบว่ามันอยู่รอบตัวเรา
อ่ะฮะ
เราต้องเห็นภาพใหญ่
แล้วเขาต้องนั่งห่างจอสักประมาณสามสิบเซนติเมตรแต่
ถ้า ถ้าเรามองแค่จุดเดียวเราจะอ้วกแตกเราต้องมองแบบภาพใหญ่
แต่ตอน ตอนนี้เขานั่งห่างจอประมาณหกสิบเซนนะเนี่ย
ภาพโต
เสียงเข้าไมค์ก็แบบเก่งแล้วเนี่ย <laughs> เสียงคือไกลมาก
ไม่จริง
<laughs>
อ้อ
Amazing colors, Cody!
ช่วยด้วยมัน Amazing ตรงไหนวะเนี่ย
Rainbow in here!
ใช่ไหม เห็นด้วย ฮ่า
อุ๊ปส์
ทำไมเธอมีสองคน
ฉันอยู่ตรงไหน
อ๋อ โดดลงไปเลยไปเลย
บายบาย
อ่า เรากำลังอยู่ในมิติ ที่แปด ที่นี่คือ multiverse อ๋อ
อ่า
Is this still an illusion? What's real anymore?
อะไรอ่ะ มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
Together, Cody.
ไม่เห็นอะไรเหมือนกัน
ใจเย็นๆไว้นะ
ใจเย็น
Finally! What is this place?
เธออยู่บนนั้น
ไปเลย
The heart of the kaleidoscope.
ไว้นะ
ไปเลย
Let's look around.
ไปแล้วนะ ไปเลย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 
อ๋อ ปล่อยแล้วอ่ะ แป๊บนึงนะกำลังไปเอาสีฟ้าให้เธออยู่ พี่ได้อย่าเพิ่งขยับตอนที่เขาขึ้นได้ไหม
ผมเปล่าผมเปล่าจริงๆนะ
จ้ะเชื่อจ้ะ เชื่อที่สุดเลยจ้ะ
ทางนู้นเหรอ
จ้ะ ใช่แล้วจ้ะ คนเก่ง
ไม่ใช่ทางนี้หรอกเหรอ
ทางนี้ถูกแล้วจ้ะอยู่บนนั้นแหละอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้น
อ้า อยู่ด้วย
เราต้องเริ่มกันใหม่ทั้งหมดเลยใช่ปะ
ใช่ ลงมาชั้นหนึ่งอ่ะอ้าว ฮิฮิ อ้าว เรารวดเร็วมาก
ชึบ
ปล่อยแล้วนะ
ชึบ ครับผม อยู่นิ่งๆเดี๋ยวนะ
ไปเลย
แป๊บนึง
ไปเลย ไปเลย
เห็นบันไดนั่นไหม
ขึ้นไป อ่ะเขาเหรอ
อ่ะฮะ
Oh my god เขาจะหมุนทำไมอ่ะ
ไม่ต้องหมุนอะไรทั้งนั้น เขากำลังขึ้นไป ชึบ โอ้ไปนะ
ไม่มันหมุนอีกแล้ว
จอเรากำลังแตก โอ้ ไม่นะ
มันหมุนตลอดเวลา
เรากำลังจะไปที่ไหนกันอีก เรากำลังจะไปโผล่ที่มิกาด
Oh, oh,
งำงำงำ
oh, oh, I think I'm gonna throw up.
เรามาโผล่ที่ไหน มีตุ๊กตา
Oh, you're a doll, Cody. You've nothing to throw
ตุ๊กตากระต่ายกับดินสอ
จะอ้วก
up.
แล้วก็มียีราฟด้วย โอ๊ะเธออ้วกเห รอ
Told you.
That's clay.
ฮะ
เขาอ้วกเหรอเขาอ้วกเป็นดิน
Weird, doesn't smell.
ใช่
Huh.
ใช่ใช่
Oh, look! There she is, the elephant!
<laughs>
How on earth do we get up there?
ลิลิฟอน
Ah, that's easy. We just have to get to the magic castle.
ลิลิฟอน
Which I built, by the way.
You built a magic castle.
โคดี้
ปราสาทนี้นาย สร้างขึ้นมา
Yeah, you're not the
งั้นเหรอโคดี้
build cool stuff.
ใช่แล้ว ปราสาทนี้อยู่บนหมูกรอบด้วยนะรู้ไหม
Really?
Really? And, uh, that...
ฮะ
<laughs> ไม่มีอะไร
ปราสาทยังอยู่บน หมูกรอบได้ยังไง
Let's clear the way for the handcart.
<laughs>
ไป เอ๋ไม่ตรงเนี้ย
มีอะไรอ่ะ
Well, hold on. I'm trapped.
ไปด้วย
ส่วนน้ำหน้า อยู่ตรงไหนล่ะ
ด้วยออกไม่ได้จริง
แป๊บนึงใจเย็นเธออยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวนะอ๋อเดี๋ยวเขาขึ้นไปหาสักครู่นะอ้าวออกมาได้แล้ว
Oh, fresh air.
ๆเชอ
ก็ออกมาได้แล้วนี่นะ
เชอดึงอะดึงไม่ต้องใช้หรอกความช่วยเหลือ
จ้า
ดึง
ไม่ใช้ก็ไม่ใช้จ้าจุ๊บ
Looks like it's working. I bet there's more.
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วมั้งใช่ไหม
All right, now we just need someone to work the gate.
อ่ะ
ไปเลย
ไปเลยอ่ะบืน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 อ่ะบืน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 มันเร็วมาก
This doesn't look like the
อุ๊สวยจัง
มันเร็วมาก
way to the castle.
Told you to trust me!
สวยมาก
ดูสิไดโนเสาร์เต็มเลยอุ๊
Was that a dinosaur?
เรากำลังอยู่ใน
We're in Dino Land!
อยู่ใน
จิกกระจักจิกกระจักจิกกระจักบุญปูน
Whoa! It's beautiful!
มิวเซียมไดโนเสาร์
จิกกระจักจิกกระจักจิกกระจักจิก
Sure is.
กระจัก
เท่จัง
And it takes us straight to the castle!
ทำไมการที่จะไปที่ปราสาทมันถึงต้องมีไดโนเสาร์ระหว่างทาง
Oh, a sleeping dinosaur.
เพราะว่าโคดี้เป็นคนสร้างไงล่ะ
What happened to your straight to the castle route?
ทำไมไดโนเสาร์ปกป้องเจ้าหญิงอยู่เหรอ
Dinosaur there.
Whatever.
เราข้ามทุกอย่างเลย
ใช่ทำไมต้องข้ามด้วยนะโอ้
This one's mine! <laughs> You take the red one on the platform.
จะขี่เหรอ ว้าวมาเร็ว
เขาเขาเอาไม่ได้อ่ะ
เออแป๊บนะ
อ่ะฮะจับแล้วแล้วเธอก็
ยกขึ้นสิ
อ๋อ
อะปีปั๊บปีปั๊บปีปี๊บอะ
<laughs>
อะไรฮะ
ก็เธอไม่ไปสักทีอ่ะใจเย็นนะ
โอ้ยื่นคอไปไหนเนี่ย
<laughs> เขาเป็นไดโนเสาร์คอยาวอ้าวเธอก็ถูกแล้วนี่เมื่อกี้อะ
อือฮึ
โดดอีกทีสิ เธอกด A สิเธอกด A สิ แล้วก็มาหาเขาดีมากแล้วเดี๋ยวเขาก็จะพาเธอไปส่งเอง นี่ไงคะคนเก่งไปสิคะแล้วทีนี้เขาก็ วืดไปเลย
ไปไม่ได้
หนึ่ง
ต้องลงก่อน
เอ๊ะต้องลงก่อนเหรอ
ใช่ขอ
อ่ะก็ไปเลยเลยไปเลย
เฮ้ หาว
เอาเถอะแล้วเขาก็เอาเธอมาอืมอืม
ทำมันทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเกิด
ไปรวมร่างมันก่อนไหม
ลมล่างอะไรมันอ๋อ
เอาอันนู้นอ่ะเอาอันนู้นมาชิดก่อนอ่ะ
มันชิดไม่ได้
อันนั่งขวามือใช่
อันด้านขวามัน
เอามาใกล้ๆกันก่อน
มันใกล้ๆกันไม่ได้มันติดเสานี้ไง
แล้วเราจะไปยังไง
ไม่รู้เหมือนกันเป็นว่าเธอกระโดดอีกทีหนึ่งสิแป๊บนึงนะอ่ะฮะแล้วก็ตรงนี้เออแล้วเขาจะเอาเธอไปยังไงวะเริ่มงงแล้วเขาจะเอาเธอไปยังไง
คาบไปเลยได้ไหม
ใช่ไหมเขาฆ่าตัวเธอไปเลยไม่ได้เหรอ
โอ้
ฮะ
จับไว้นะจับไว้จับไว้ลงมาอีกลงมาอีกเอาละ
แล้วทีนี้ เออ
ไปข้ามฝั่งนู้นมาชิดก่อนไหม
อ่ะฮะตอนที่เขาคาบอันเนี้ยเธอ
อืม
กดอันนั้นได้ปะ
หมดแล้ว
เออเดี๋ยวนะเขางงทีนี้มันก็มาอยู่ข้างหน้าสองอันแล้วแต่ว่าเขาเอาเธอขึ้นไม่ได้เหรอเขาทำไง
อย่างนี้อย่างนี้ คาบแว่นหนึ่งก่อนคาบแว่นหนึ่งก่อน
อ่ะฮะ
อ่ะปล่อย
ปล่อยแล้วเขาก็มาคาบอันนี้ปะ
แล้วก็ไปรอคาบอันอีกอันหนึ่งไม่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 ใช่นู้นไปคาบอันนู้นอันข้างบนคาบนะค้างไว้
อ่ะฮะ
ดีมากมามาได้แล้ว <coughs> ทำไมมันช่างง่ายอย่างนี้เนี่ย
เออ
ตึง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 พี่แปบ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 แล้วเขาเต้นได้ด้วยนะดิพี่แปบพี่แปบพี่แปบ
<laughs> ปีแปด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 ปี
เสียงน่า <laughs> เสียงน่ารำคาญมาก
<laughs>
อะไรอะ
เอ๊ะเดี๋ยวมันบินมาจากไหน
You all right over there?
Yeah, I totally saw that coming.
ไปไม่ได้แล้วโอ้กายความช่วยเหลือรู้สึกว่าต้องเอาข้างล่างมาเปล่าน่าจะไม่ต้องขยับก็ได้มั้งเออ <laughs> จะไปยังไงอ้าอืมนั่นแหละเก่งมาก
อ๋อ
อ่ะปล่อยปล่อยโอ้โอ้โอ้อะขึ้นอีกขึ้นอีกเอาเลยเอาเลยเอาเลย <laughs> ว้าวอ๋อไปเลย
อ๋ออ๋อ
อ่ะเฮ้ย easy วะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เขามีแผน
อือฮึ
เฮ้ย <laughs> อ้าเอาละทำงี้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 
ทำยังไงคะ
อ้า
เอ๊ะทำยังไง
นี่ไงทำไปอ่ะเอาชนอะไรก่อน
<laughs>
เกินไปโอ้เก่งมาก
ครับผม
คุณเอาผมขึ้นว่ะดิ้งดอง
เลย ดิ้งดอง
Oh!
เฮ้ยตื่นแล้ว
น้องตื่นแล้วแล้วเราก็จะขับรถต่อได้
Sorry, Mister Dino, nothing personal.
Nothing personal <laughs> อย่าถือสากันเลยนะ
Whoa! Dude,
ว้าวปาก เหม็นจัง
maybe try a mint, okay? Just out of courtesy. All right, coming through.
Let's go ไปเลย
โอ้ย อ่ะเดือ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 อ่ะเดือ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 
ว้าว
Why do I smell smoke?
อ่ะเดือเจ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 อ
Smoke? I don't smell anything. Your nose has always been sensitive.
แล้วผมกระโดด
ทำไม
ผมไปด้วยความเร็วสูง
ทำไมเธอกระโดดอ่ะ
Why do I see fire ahead?
เออ
ทำไมตัวเขาไม่เห็นจะกระโดดเลย
Oh! Uh.
ขยับมือให้มากกว่านี้โคดี้
ว้ายไม่ไม่นะไม่นะไม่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 
Ah!
จะไม่แล้วจะไม่แล้วเราจะตายกันแล้วเราจะตายกันหมดมีผีด้วยในปราสาท
ไม่มีหรอกมีที่ไหนผีอ่ะ
มีโจรสลัดด้วยล่าสุด
Oh, <laughs> look.
ได้เหรอแบบนี้
May, may take the other one.
ก็ได้เหรอเอ๊ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะเราจะต้องวิ่งเหรอ
Nice.
ใช
Feel like a hamster.
่
ว้า
Yeah, well, look on the bright side.
เราเป็น หนูในกรง
At least all the toys that I bought
<coughs>
ขนาดนั้นเลย
Rose are finally coming in handy.
ใช่เหรอ
แล้วเราจะวิ่งยังไง
ที่นี่มัน easy
Like that one over there.
โอ้อะไรอ่ะ Oh my goodness เรามีออกโตปัส
ปลาบึก
Just, uh,
เรามีออกโต ปัสด้วย
it's just a silly toy. <laughs>
Yeah, right.
อืม
Steer straight, May!
We both have to steer straight.
Yeah! I'm liking this firepower!
เอ๊ะเรือมี
ไปเลย
ชีวิต เรือมีเลือด
They've got cannons too!
Boom! You're out of here!
ไปเลย
Big moves incoming!
ไปเลย
ทำไมเราขับเบี้ยวกันจัง
How are they even operating those things? Get out of our way!
ไปอีกไปอีก
Careful, don't sink our...
ว้า
Watch where we're going!
พลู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 
Another cannonball! Move!
ว้าว
ว้าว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 
เออกับแปซิฟิกริมไอ้พวกไคจู
ว้าว ว้าวว้าวว้าว เออไคจูหมายเลข
โอ้ย
แปดเก้าสิบ
ทำไมเธอไม่ไปข้างหน้าเล่า หมุนสิ
ก็หมดแล้ว
เธอต้องปั่นแต่เขาต้องไม่ปั่นไง ย่อ มันคือหลักการโค้งไงล่ะไป
หรอ
ถ้าคนหนึงหยุดแล้วมันจะมันจะโค้งไงเล่า
เขาก็หยุดแล้วนี่
เราไม่ไปข้างหน้า เราจะหยุดทำไมตอนนี้จะการโค้ง แต่ทำไมเธอไม่ไปข้างหน้าเลย
เขาก็ไปข้างนอกแล้วไงเมื่อกี้อ่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาอยากเขาอยากฝั่งเนี้ยเธอก็ต้องเป็นคนหมุนไงแล้วเธอก็เนี่ยเธอลองหมุนดิอ่ะหมุน หมุนไปข้างหน้าสิ
เขาก็หมุนอยู่
ไม่หมุนไปข้างอ่ะหลบก่อนก็ได้อ่ะ
อ่าไม่เข้าใจอ่ะ
อ่าถ้าอยาก ถ้าอยากอ่าถ้าเกิดอยากเลี้ยวขวาใช่ไหมเธอต้องหยุดหมุนไงเขาก็จะหมุนไง
เขาเขาเขาเป็นเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ฮะ
เขาเป็นเลี้ยวซ้ายเหรอ
ถ้า อืม
เขานึกว่าเขาเป็นเลี้ยวขวา
นี่ไงเขาไม่หมุน เนี่ยเขาไม่หมุน <laughs> ไปเรือจะระเบิดแล้วต้องรีบไป